สวัสดีครับพี่น้องคอนักลงทุนสำหรับวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ไม่เหงาอย่างแน่นอนเดี๋ยวจัดให้หนึ่งตัวเน้นๆหนึ่งตัวแจ่มๆบอกได้เลยว่าใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านะคลิปนี้สามารถเข้ามาเจอเข้ามาจอยผมได้ในกลุ่มฟุตบอลของผมทางเข้าเนี่ยอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายได้แล้วสมาชิกใหม่ตอนนี้ใครที่อยากได้เสื้อฟุตบอลสวยๆเกรดพรีเมียมพร้อมกับแก้วน้ำเยติกสวยๆอีกหนึ่งใบลองทักถามน้องแอดมินดูได้รับรองว่าส่งถึงหน้าบ้านท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้หนึ่งคู่ที่น่าสนใจอยากให้มองไปทางด้านสวิสซุปเปอร์ลีกวันนี้เจ้าบ้านอย่างลูกาโน่จะเปิดบ้านพบการมาเยือนของทีมอันดับหนึ่งอย่างเชอร์เวตต้องบอกว่า ฟุตบอลสวิสซุปเปอร์ลีกเนี่ยเพิ่งเปิดฤดูกาลมาได้เพียงแค่สามเกมเองนะแต่ว่าลูกาโน่เนี่ยแข่งไปสองเกมส่วนทางด้านเซอร์เวสทีมเยือนเนี่ยแข่งไปสามเกมต้องบอกว่าผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีทั้งสองทีมเลยนะลูกาโน่เนี่ยลงสนามไปสองครั้งเก็บชัยชนะมาได้สองเกมติดส่วนทางด้านเซอร์เวสเนี่ยเก็บชัยชนะมาสามเกมติดไร้พ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของตารางแล้วสื่อต่างประเทศวันนี้หยิบยกมาทางด้านเออเซอร์เวสดูดีกว่าเล็กน้อยแล้วก็เสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยว่าเงื่อนไขของทั้งสองทีมนี้ head to head ในการเจอกันอาจจะออกไปทางฝั่งเสมอแล้วก็จะเป็นทางด้านเชอร์เวสที่เอาชนะไปได้สักค่อนข้างมากกว่าแล้วผลงานโดยตรงตอนนี้ก็ต้องบอกว่า อ่าลูกาโน่นัดล่าสุดในวันที่สามสิบที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วนั่นเองก็เพิ่งลงสนามในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเจอกับทางด้านเฟเนบาเช่ก็แพ้ให้กับทางด้านเฟเนบาเช่มาที่สองประตูต่อหนึ่งแล้ววันนี้ ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองแล้วเป็นเกมลีกบอกเลยว่าสภาพความพร้อมของตัวนักเตะอาจจะพักแค่ราวๆสามวันไม่รู้ว่าจะฟิตทันหรือเปล่าส่วนทางด้านเชอร์เวสเนี่ยลงสนามนัดล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดก็ต้องบอกว่าพักไปเต็มๆประมาณห้าวันเลยนะคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอในเสมอกันบอกได้เลยว่าถึงแม้ลูกาโน่จะเล่นในบ้านแต่ผมยังมองว่าเชอร์เวสในลีกของด้านสวิตเนี่ยยังค่อนข้างดูดีกว่าเยอะเลยวันนี้ในเวลาเก้าสิบนาทีขอวัดใจใส่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชอร์เวสเสมอในเสมอกันรอแค่เม็ดหวานเจี๊ยบแค่นั้นเองสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมตลาดสดสูงแรกตลาดสดสูงหลังตัวเน้นตัววีสามารถมาติดตามผลงานผมได้มีมากกว่าหน้าคลิปนี้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ